สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่อง ประมูลส่งเสริมเกษตรรุ่นใหม่พี่น้อง สีมา พาพี่น้องมาส้มสวน ลุงวี่ เอ่อสวนบักซิดาพี่น้องฝรั่งบักซิดาเขานี่แหละบ้านนาส่วงพี่น้อง เอาจะไปพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นเลยพี่น้อง ความรู้อย่าเอาแบบ น้ำหรือจะ บักตอนบักซิดาปลูกบักซิดามีเบิดครับพี่น้อง ไปไปพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นเลยพี่น้องครับผม สวัสดีครับลุงวี่ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม สวนฝรั่งลุงวีบรรณสวงครับผมหรือ Facebook สวนฝรั่งลุงวีบรรณสวงศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ครับผม เมื่อนี้ผมจะไอ้ขออนุญาตเว้าเรื่องระบบน้ำเนาะครับผม
ครับผม
ไอ้มักซิดาอยู่นี่ประมาณ สี่ห้าร้อยต้นนี่ใส่ ใส่ระบบน้ำนะครับสายยางหดครับผม
อ๋อหมายถึงว่า
หลาย
ใส่ใส่สายยางหดบ่ลุงวี
ครับผมหลายหลายเลยครับไปประมาณสี่ห้าร้อยต้นในเนื้อที่สองไร่นะ
ครับผม
ลากสายเลยครับผม
อ๋อก้อนก้อนนี่ก้อนก้อนนานี่ เอ่อได้ใส่สายน้ำยศน้ำพุ่งหยังบ่
ใส่ใส่ครับผมใส่เบิดแบบลองผิดลองถูกนี่มาทุกรูปแบบครับผมไอ้รู้สึกว่าไอ้น้ำหยดนะครับไอ้มินิสปริงเกอร์นะครับไอ้
โอ้
เฮาใส่นี่เพราะว่าเฮาใส่น้ำน้ำมา น้ำสาเนาะครับเนาะไอ้ใส่ได้ปีหนึ่งแล้วปีต่อไปนี่น้ำมันจะตันนะครับมินิสปริงเกอร์ไอ้เนื่องจากมันตกตะกอนครับ
อ๋อก็คือว่าลุงวีก็เคยเคยใส่มาเบิดคือว่า
ครับผม ครับผมลองผิดลองถูกมาครับ
สปริงเกอร์ก็เคยเคยใส่
ครับผม
น้ำหยศก็เคยใส่แต่ว่ามันตันบ่ลุงวี
ครับผม แล้ว มันตันแล้วที่นี่ไอ้ อีกประการหนึ่งก็คือเฮาตัดหญ้าบ่ได้นะครับเฮาตัดหญ้าแล้วมันเรา
โอ้
มันสิไปตีเรายุงอะยังขาดเบิดนะครับ
เข้าใจแล้วครับผมเพราะว่าคันถาเฮาเป็นน้ำหยศนี่สายเฮาสิเอาไว้หญ้ามันหลายเฮาสิตัดบ่ได้
ครับผม ครับผมแล้ว
เพราะว่าเฮาเป็นสวนเฮาเป็นสวนเคมีขายหญ้าคือว่าต้องตัดหญ้า
ครับผมต้องตัดหญ้าแล้ว
เข้าใจแล้วครับพี่น้องนี่ล่ะพี่น้อง
แล้ว แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับไอ้บางครั้งนี่น้ำอยู่ในท่อ พี มันร้อนนะครับผมมันจะจะถือไอ้นั้นทำให้ต้นไม้เฮานานใหญ่นะครับผมไอ้เนื่องจากไอ้บางช่วงนี่แดดร้อนแห้งครับผม
โอ้ ครับ
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็ต้นไม้เฮานานใหญ่เนื่องจากว่าเฮาเฮาเฮาหดแค่พื้นที่จำกัดนะครับผม
ครับผม
บ่คือเฮาหดสายยางนะครับผม เฮาหดสายยางนี่เฮาได้หดใบเขานำนะครับผมมันก็เลยใหญ่เร็วครับ
โอ้หมายถึงว่าเฮาชุ่มชื้นทั้งเงาทั้งทั้งเงาทั้งใบทั้งต้น
โรคก็ ครับผมทั้งเงาทั้งใบทั้งต้น
อ๋อ
แล้วที่นี่นะครับ
ครับ
ไอ้ในการหดนี่ ไอ้ระบบ มินิสปริงเกอร์นี่ไอ้ท่อ พี อี นี่เฮาเฮาเบิดเงินหลายแล้วไอ้สายยางนี่เฮาก็เบิดเงินหลายเด้ครับไอ้เนื่องจากว่าเฮาลองผิดลองถูกนี่หลายอย่างครับผมไอ้เนื่องจากว่าน้ำบ่แห้งตามที่เฮาต้องการนะครับผมไอ้ขออนุญาตมาเบิ่งไอ้ไอ้ไอ้ปั๊มน้ำอยู่อยู่ในสานะครับผม
ครับผมเนี่ย ครับ ไปพี่น้องไป
เป็นสิบคนนะครับ
ตามลุงพี่ไปเบิ้งเลยครับพี่น้อง
เพราะว่าไอ้ อยู่ในนี้นะครับไอ้ปั๊มห้อยโข่งก็มีนะครับ
ครับผม
ไอ้ไดโวก็มีแล้วก็ซัมเมอร์ก็มีเพราะว่าเฮาค้นหาไอ้ตัวใดมันสิแห้งที่สุดนะครับผม
อืม ครับผม
ไอ้ส่วนใหญ่นะครับไอ้ ผมขอแนะนำนะเกษตรอย่างหน่อยๆนี่ไอ้ปั๊มที่เป็นหอยโข่งก็ดีไอ้ที่เป็นไอ้ไดโวก็ดีที่เป็นซัมเมอร์ก็ดีผมขอแนะนำให้เอาสองแรงนะครับผม
ครับ ครับผม อืม
ตัวนี้นะ ไอ้ตัวนี้อยู่อยู่นี่สองแรงหลายเลยครับไอ้เนื่องจากแรงหนึ่งหรือแรงครึ่งนี่น้ำคอยแห้งครับผม
ครับผม
แล้วน้ำคอยแล้วที่นี่นะครับไอ้ไอ้สองแรงเนี่ยยังบ่พอไอ้สายยางนี่ก็มีส่วนนะครับผมไอ้เมื่อก่อนนี่ขออนุญาตนะครับผม
อืม ครับ
ไอ้สายยางไอ้ที่แรกนี่ผมใส่สี่หุ่นนะครับผม ไอ้สี่หุ่นน้ำควายแล้วต่อมาผมก็เลยใส่หกหุ่นแล้วไอ้บักซีสีน้ำเงินนี่มันแพงนะครับผมมันเป็นเกรดดีที่จริงนี่เขาบ่จำเป็นต้องต้องเอาต้องเอาเกรดดีเลยครับ
อ๋อ ครับผม อ๋อ ครับ
เพราะว่าที่แรกเนี่ยมันโดนยอมพลาด ไอ้ต่อมาน้ำบ่แห้งสี่หุ่นก็คอยหกหุ่นก็คอยไอ้ต่อมานี่ผมเอานิ้วหนึ่งตัวนี้นิ้วหนึ่งนะครับผม
อืม ครับผม
นิ้วหนึ่งเนี่ยน้ำก็ยังคอยนะครับผม
ครับ
ขนาดไอ้ ไอ้ไดโวสองแรงแล้วก็ไอ้ซัมเมอร์สองแรงครับผมเพราะว่าเขาลองลองวัตถุแบบนะครับผม
ครับ
ไอ้ต่อมานี่ผมก็เลยเดี๋ยวมาเปลี่ยนไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับมันจะเป็นนิ้วหนึ่งนี่ขนาดใหญ่ใหญ่กว่านิ้วหนึ่งตัวนี้เราประเทือนี่
ครับ
ตัวที่ตอบโจทย์นะครับผมไอ้ไอ้คือตัวนี้นะครับผม แล้วก็โบโบแพงนะนะครับผมตัวนี้
โอ้ ตัวนี้ตัวนี้เป็นเป็นนิ้วนิ้วครึ่ง
ไอ้นิ้วสองครับผม
นิ้วโอ้นิ้วสอง
อย่างหน่อยๆนี่ตรงนิ้วสองนะครับไอ้ผมเห็นไอ้ส่วนหลายแล้วเพิ่นบอกว่าไอ้ท่อหน่อยเนี่ยเขาใส่แล้วไอ้น้ำก็จะไหลแห้งที่จริงนี่บ่แม่นนะครับผม
อืม ครับผม
เพราะว่าเขาใส่ท่อหน่อยแล้วไอ้เครื่องเขานี่แบบมัน มันทำงานหนักนะ
อ๋อ แม่นทำงานหนักคือว่า
เพื่อเผลอนี่เครื่องมันจะใหม่เลยครับถ้าเขาใส่ไว้โดนๆนะ
โอ้เข้าใจแล้วครับ เพราะว่าสายมันหน่อยกว่าน้ำมันจะออกบ่พุ่งพุ่งบ่แห้งเนาะครับ
ไอ้ ครับผมไอ้ส่วนหลายที่เขาพากันเถียงกันผมก็เลยเชื่อเขามาก่อนผมก็เลยใส่เองเขามาลองเองจะคอยหูนะครับว่า
โอ้เข้าใจแล้วครับผม ครับ อืม
บ่บ่ตอบโจทย์มันเลยทำให้เขาเสียเงินหลายแต่บางนี่แพงนะครับแต่ว่าต้นนี้บ่แพงนะครับผม
ครับ โอ้ตัวนิ้วสองนี่มันสีมันสีใหญ่แล้วมันก็สีน้ำมันจะโล่งไหลดีกว่าเนาะ
ลงไหลดีกว่าแล้วเราก็แห้งครับผม
โอ้เข้าใจแล้วครับผม
เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ผมใส่ตัวนี้นะครับไอ้ไอ้สองแรงคือกันนี่แหละครับไอ้พ่นน้ำตัวจะเถื่อยผมใส่เวลาหดนี้
ครับ อืม
เครื่องมือผมนะครับยังคอยแล้วนะ
หมายถึงสายมันหน่อยน้ำนองวีเนาะ
ใช้สายมันหน่อยครับทั้งทั้งนี่ปั๊มตัวเดียวกันนะครับผม
ครับผมเข้าใจแล้ว
ทั้งปั๊มห้อยโข่งสองแรงนะทั้ง
อืม
ไดโวสองแรงครับผม
ครับ มันมันมันสู่สู่แบบว่าสายยางใหญ่ใหญ่บ่ได้เนาะคือว่าหลุดหน่อยที่ว่ามันจะบีบบีบว่าให้มันแห้งมัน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 กับบ่ใส่เนาะลุงวีเนาะ
ทั้ง สู่สู่สายยางใหญ่บ่ได้ครับผม ครับผมผมจึงไอ้ขอแนะนำเกษตรรุ่นใหม่ถ้า เฮาจะซื้อไอ้ปั๊มอีหยังเฮาสิเอารุ่นใดดีนะอย่างหน่อยๆรุ่นนี้ยังก็ดีแต่ว่าเฮาต้องเอาสองแรงนะครับอย่างหน่อยสองแรงสองนิ้วเฮาจังค่อยลดลงมาครับผม
ครับผม ครับ อ๋อ ครับผม
อย่าลดหลาย แม่นเฮาอยากใส่สายยางตัวนี้ก็อย่างหน่อยที่สุดก็ต้องเป็นนิ้วหนึ่งครับอย่าไปเอาหกหุ่นเลยครับผิดหวังเลยครับผม
ครับผม อ๋อ ครับผม
ไอ้นี่มันก็ยังบ่บ่ไหลแห้งเต็มที่เลยครับต้นไม้เฮาใหญ่ต้องรุ่นนี้ครับผม
ครับ ครับ ฟังเอาพี่น้อง
ไอ้ตอนแรกนี่ผมคิดว่ามันมันใหญ่ไปเฮาจะลากบ่ไหว
ครับผม
แต่ว่าที่จริงนี่ ผสมกับเฮาลากนี่ไอ้น้ำมันออกแห้งนี่มันมันเฮ็ดให้เฮาทำงานง่ายหลายแห้งครับ
ครับ มันก็ทั่วถึงไว้ มันก็เปียกเร็ว มันก็คือต้นต่อต้นเนาะลุงวีเนาะ
ครับผม ต้นต้นต้นแล้วเราก็ลดระยะเวลาของเฮามาหลาย
โอ้ ครับแมนครับผมแมน
ไอ้ปีนี้ ไอ้ปีเพิ่งปีนี้เด้ครับผมเพิ่งไอ้เพราะคนพบตัวนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมใส่ตัวนี้ประจำไอ้ผมจึงขึ้นลายหนาหอนเนี่ยเขาใส่น้ำลายเนาะครับ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ปีนี้โบยานแบบปีนี้พร้อมเลยครับ
ครับก้อนก้อนนานี่ก้อนก้อนนานี่เป็นสายน้ำน้ำหยศคือว่ามันบ่ตอบโจทย์เนาะ
ไอ้ก้อนก้อนแต่หลายปีแล้วครับตัวนี้ใส่ปีเดียวผมลือถิ่มเลยครับผม
แรกๆเลย โอ้เพิ่นเหลือถิ่มพี่น้อง
ปีเดียวครับผม แต่ว่าไอ้หดน้ำนี่ผมหดหลายปีแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนนี่ใส่สายนี่ครับผม
ครับ โอ้ตัวนี้สายนิ้วนี่สาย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 หน่อยแรกนี่ลองมึงตัวนี้ก็ว่ามันดีแล้วมันก็มันก็มันก็คือว่าใดใดให้มันแพ้เนาะ
ครับ ยังยังไหล ครับผมยังยังไหลควายอยู่ถึงจะดีก็ยังไหลควายอยู่นะครับผม
หมายถึงสายมันหน่อยแต่ว่า
ครับผม
แต่ว่าเครื่องซัมเบิร์ดเฮานั่นสองแรงอยู่
สองแรงอยู่ครับผม
แต่ว่าสายมันหน่อย
สายหน่อยครับผม
เข้าใจละคือว่าสายมันหน่อยแล้ว
ครับผม
น้ำมันยังมันยังแบบว่ามันยังดันบ่บ่ถึงเนาะ
ครับผมแล้ว
มันต้อง
แล้วสายตัวนี้นะครับมวลหนึ่งร้อยเมตรนี่มันรวมสามพันหมดเลยครับผม
โอ้เข้าใจแพง
แพง แล้วที่นี่นะครับผมไอ้
ครับผมมึงมึงพี่น้อง
ไอ้ตัวนี้นี่
อืม
หาที่เมตรเนี่ยมวลหนึ่งนี่พันกว่าบาทเลยครับพันสองเอาไปซื้ออยู่
ครับ ครับ ครับ
อยู่อุบลวัสดุนะครับเธอดีครับผม
ตัวนี้ตัวนี้นิ้วนิ้วนิ้วสองบ่ครับลุงวี
นิ้วสองแล้วย่างหนาเลยนะครับไอ้เขาดึงหลังนี่ผมงอครับเพราะว่าเขาหนาแห้งขนาดเลย
โอเค ครับนี่แหละความความรู้ครับพี่น้องความรู้เฮา
คุ้มค่ามาก ครับผม
เฮาเฮาเบิ่งให้ดีพี่น้องเพราะว่าเพิ่นลองผิดลองถูกมาหลายแล้วพี่น้อง
แม่นถ้าเขาไปศึกษาดีๆนี่เขาสิลงทุนบ่หลายนะครับผม
ครับผม
ไอ้ย้อนร่องพิษร่องเรือนี่ผมจึงลงทุนหลายแต่ว่าไอ้เขาก็ได้แบบความหูได้ได้แบบให้ข้อคิดเห็นเวลาลูกค้ามานะเขาจะได้เปรียบเทียบให้เขาฟังนะครับผมเพราะว่าเขาลองมานะครับผม
โอ้ ครับ ครับก่อน ก่อนสิมาสำเร็จนี่ก็
ครับผม
ผิดไปทั้งสายยางทั้งต้นฝรั่งนี่ก็หลายเติมเนาะลุงวีเนาะ
ครับผม หลายหลายเติบครับที่ลองผิดลองถึงแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอาจารย์นะครับผม
ครับผม แต่ว่าย้อนนี่ก็เริ่มเก่งเบิดทุกอย่างเนาะลุงวีเนาะ
ก็เลยโอเคแม่น แม่นครับผมก็เลยอยากแนะนำไอ้เกษตรรุ่นใหม่นี่เอาไปเฮ็ดเพื่อจะได้
ครับ ครับ
บ่เสียเวลาหลายหรือว่าบ่บ่เสียเงินเท่าหลายนะครับผม
ครับ
ตัวนี้นะหลายหลายตัวเลยครับผม
ถ้ามีอันใด ที่เรื่องน้ำกับลุงวีเนี่ยก็ทักเพิ่นได้ครับผมสวน ฝรั่งลุงวีหน้าสวงครับพี่น้องเพิ่น
ครับผมหรือหรือท่านไหนนะครับอยากจะเขามาเยี่ยมชมสวนแต่ว่ายังบ่ซื้อนะสิเขามาเยี่ยมชมซื่อๆแล้วก็มาศึกษามาปรึกษาไอ้ข้อมูลต่างๆว่าจะเฮ็ดแนวใดแนวใดก็ทางสวนก็ยินดีให้คำแนะนำฟรีเลยนะครับผม
ครับ ครับ อ๋อครับผม
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม
ให้มาเยี่ยมมาฮอดมาถึงเนาะบ่ซื้อบ่เป็นหยังเนาะลุงวีเนาะ
ครับผม บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังแค่มาซื่อๆเฮาก็ดีใจแล้วครับผม
มามาเที่ยวซื้อบ่ได้พี่น้องเพิ่นก็มีบักซีดาให้ชิมพร้อมพุ่นเด้
สวน ครับผม มีมักซิดาให้ซิมพร้อมครับมีน้ำเย็นๆให้ดื่มพร้อมครับผมครับผมเตรียมไว้ให้ลูกค้าเรียบร้อยครับผมไอ้ช่วงนี้หมูซื้อไว้มักซิดาจะจะมีให้ซิมตลอดนะครับ
<laughs> มี ครับผม ครับผม ครับผมเนี่ย
แต่ว่าถ้าลูกค้าทางไกลเนี่ยก็ไอ้ก็ขอเรียนว่าให้ให้โทรมาแจ้งบอกล่วงหน้าก่อนเพื่อท่านจะบ่ได้เสียเวลานะครับผม
ครับผม ครับ
เพราะว่าผมเห็นหลายท่านแล้วเพิ่นมาบางครั้งผมไปธุระนะครับผมเพิ่นก็เลยเสีย
โอ้เพิ่นมาคือ คือมาคือว่าเพิ่นบ่โทรมาล่วงหน้า
เพิ่นบ่โทรมาล่วงหน้าครับผมก็เลยอยากจะให้โทรมาล่วงหน้าก่อนคลิปนี้แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมจะว่าเรื่องปุ๋ยทางใบทางดินแบบ
เข้าใจแล้วครับผม ครับผม โอเคครับผม
แบบพร้อมกันในตัวเดียวว่ามันจะมันจะจบที่ที่เดียวนะครับผม
ครับผม
คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไอ้ช่อง YouTube ที่เพิ่นเพิ่งเฮ็ดใหม่ด้วยครับประมูลส่งเสริมเกษตร
ครับผม
รุ่นใหม่นะครับผมผมก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆอยู่ครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม